ก็โอเคนะกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ เย่ก็เดี๋ยวโอเคนะ วันนี้เราก็มาดูตัวละครอัปเดต สิบจุดเก้า กันอีกแล้วเนาะซึ่งตัวที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือเจ้า ก็จะเป็นเจ้า Himeno เนาะหรือว่าในเกมชื่อว่าฮิโมะนั่นเองเนาะจากเรื่อง Chainsaw Man เนาะก็สัตว์ที่เรามีนะครับ ก็เลเวลตันอยู่ที่ สามสิบ เนาะมี category leader เป็น Love Pressure เนาะก็จะบวก damage เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะวางสูงสุดได้ สี่ ตัวนะอาค่า Modify เนาะก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็ แปดสิบห้า เนาะเป็นตัวละครธาตุเนี่ยธาตุสีฟ้าเนาะหรือว่า blue นั่นเองนะ มี passive ติดตัวเป็น ambush นั่นเองเนาะซึ่งเรายังไม่ค่อยแน่ใจนะว่า ambush เนี่ยมันคืออะไรนะ Damage dealt of the enemy increase with the distance from enemy ไม่แน่ใจนะ มันแปลประมาณว่าถ้าฆ่ามอนตายจะเพิ่ม damage หรือเปล่าเนาะเอออันนี้ไม่แน่ใจเนาะแล้วก็เป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ นะ สามารถหาได้จากก็ลืมไปนะสำหรับการหานะ ก็หาได้จากตู้ฮาโลวีนนะเออก็เป็นตัวละครระดับ ศูนย์จุดแปดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะเออก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการเกริ่นร่างต้นนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยแล้วกันเนาะว่าเจ้า Himeno ร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะ ว่าสำหรับเจ้า Himeno ร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะ เราไปดูเรื่องของโมเดลพี่กันก่อนเลยแล้วกันนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับเรื่องของโมเดลก็เป็นประมาณนี้เนาะต้องบอกไว้ก่อนนะว่า Chainsaw Man กูเคยดูนะ แต่ว่าดูถึงแค่ตอนที่มันไปไอโรงแรมอะไรสักอันหนึ่งอะเออที่เป็นมีมโคเมนี้อะนะเออซึ่งเรื่องของโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะ ก็อย่างที่เห็นนะเป็นโมเดลสามมิติอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ อันนี้คือค่อนข้างน่าประทับใจมากๆเนาะแล้วมันก็จะมีเป็นเหมือนมือ น่าจะไม่แน่ใจนะว่าเรื่องนี้มันเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ปีศาจปะหรือว่าปีศาจกูก็ไม่รู้นะ เออ มันน่าจะไม่เหมือนกับจูจูสุเนาะ อันนั้นเรียกว่า curse อะอันนี้กูไม่แน่ใจนะว่ามันเรียกว่าอะไรนะ พันธสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งมั้งไม่รู้ว่ะ เออ แต่โดยรวมเนาะโมเดลของ Himeno ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ อยากให้อยากให้ได้ cos แบบนี้ก็คือแบบข้างหนึ่งถือปืนใส่เนคไทแล้วก็มีผ้าคลุมอะไรเนี่ย อันนี้คือ cos ที่อยากให้เป็นนะ เออ ก็แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของโมเดลเนาะถือว่าค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ เออ ก็เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีของเจ้า Himeno เลยแล้วกันนะ ก็โอเคเนาะสำหรับค่าวางก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า เนาะก็เดี๋ยววางกันเลยปึ๊บโอเค ก็สำหรับ damage ต้นเนาะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เนาะระยะอยู่ที่ หกสิบ เนาะ เอช พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หนึ่ง วินะ วางขั้นแรกตีไปแบบซิงเกิลเนาะแล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็มี passive เป็น Ambush นั่นเองเนาะเออไหนดูท่าโจมตีซิก็จะเป็นการใช้ปืนเนาะก็ใช้ปืนยิงอ่ะเออยิงมอนอ่ะทุกหนึ่งวิอ่ะก็ดีนะ อืม เดี๋ยวดูแอนิเมชันตอนยิงปืนดิ ก็แอนิเมชันธรรมดาไปหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Devil Hand เนาะ จะเป็นแบบลายนะ ก็จะบวก damage เป็น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เนาะ แล้วก็บวกระยะไปอีกหกนะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า เนาะ ก็เดี๋ยวอัพกันเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอเค ก็ตีเป็นลายเนาะ ก็ไม่ได้ตีแอร์นะสำหรับขั้นนี้ ก็ยังมี passive เป็น Ambush เหมือนเดิมเนาะ ก็เหมือนจะใช้เป็นมือของ demon ปะ demon หรือ devil นี่แหละในการ ตบลงไปที่พื้นนะ เออ ติด stun อีก อืม ประมาณนั้น ก็ธรรมดาอยู่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ทีเด้ ต่ำประมาณนั้น ก็คือเอามือตบพื้นเนาะ แล้วก็มีเป็นเอฟเฟกต์กระจายกระจายนะ ตึง ประมาณนี้ละกันเนาะ เออ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ก็อัพตันแล้ว Himeno มีอยู่สองท่านะ ก็คือยิงปืนกับท่ามือเนี่ยแหละ เออ ซึ่ง damage อัพตันเนาะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ เนาะ ระยะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วิเนาะ อัพตันตีไปแบบลาย เอ โอ อี นะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์เนาะ แล้วก็มี passive ตัวเป็น Ambush นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวลอง buff เลยละกัน ก็ buff เมอร์ลินก่อนเลย ปุ๊บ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  แล้วก็ buff น้องไอ โอเค ก็พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เนาะ ระยะก็อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีก็อยู่ที่เท่าเดิมนั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Himeno ร่างแรกนะ ก็เดี๋ยวเราไปทำการ Evo แม่งเลยแล้วกันเนาะ เออ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะ ว่าหลังจากเราทำการ Evo เจ้า Himeno ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโมเดลก่อนเลยละกันนะ ก็โอเคนะ เรื่องของโมเดลก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็ นั่นแหละ พี่แกดูเป๋เลยนะ น่าจะไปสู้มาแล้วแพ้มั้ง เพราะว่ากูยังดูไม่ถึงตอนนี้นะ เอาจริงๆปะ กูยังไม่เห็น Himeno เลยนะ เอาจริงก็เห็นแล้วป่าวะ มันเพราะว่ามันน่าจะมาตั้งแต่ฉากแรกนะ แต่ว่ากูดูถึงแค่ฉากโรงแรมอ่ะ มัน มันเห็นแค่โคเบนี้อ่ะส่วนใหญ่นะ มันยังไม่ได้เห็นพลังที่แท้จริงของเจ้า อ่า Himeno เท่าไหร่เนาะ เออ ส่วนเรื่องของโมเดลกูถือว่ากูชอบนะ แต่ว่าร่างนี้มันไม่เห็นมือปีศาจ มือ devil อ่ะ กูไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ เออ แต่แบบ ร่างนี้น่าแบบดูแบบสะบัดสะบอมแบบค่อนข้างสุดเลยนะ เออ ก็โดยรวมถือว่าโมเดลสวยดีนะ เออ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเรื่องของโมเดลนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีของเจ้า Himeno เลยละกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางเนาะก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บ โอเค ก็เป็นประมาณนี้เนาะ damage ต้นเนาะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้ ร้อยยี่สิบ เนาะระยะอยู่ที่ เก้า นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ สิบสาม เนาะแล้วก็วางขั้นแรกตีไปแบบซิงเกิลเนาะแล้วก็เป็น summon นะเออ summon เพราะฉะนั้นน่าจะไม่โจมตีนะ น่าจะเหมือนกับเมกุมินะเออแล้วก็มี passive ตัวเป็น resist เนาะ เออ นั่นแหละ แล้วก็พอ evo ขึ้นมาแล้วเนี่ย มีวงเล็บเป็น Sacrifice นะ เออ แล้วก็หลังจากทำการ evo ขึ้นมาแล้วเนี่ย พี่แกจะเปลี่ยน Category Leader เนาะ เป็น Love Pressure เนาะ ก็คือจะบวก damage เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็วางได้สูงสุด สาม ตัวนั่นเองนะ เออ ซึ่งถ้าโจมตีมันไม่มีเนาะ เพราะว่าน่าจะเป็น summon นะ ก็ต้องดูจากฐานเราเนาะ อ๋อ นี่นี่นี่ก็จะเป็น summon ประมาณนี้เนาะ ก็จะ summon เป็นเหมือนตัวโปร่งใสออกมานะ น่าจะเป็นผีแหละ เออ แล้วก็เดินชนมอนนะ ประมาณนั้น ก็น่าจะเหมือนกับโคโยเต้แหละ แต่ปัญหาคือโคโยเต้มันกากนะ เออ ก็ประมาณนี้นะ ร่างแรก summon เป็นผีออกมาเนาะ ก็เดี๋ยวลองอัพต่อเลยละกันนะ เผื่อมันจะเปลี่ยนเนาะ เอ้า คือมันไม่เปลี่ยนเลยเหรอ เดี๋ยวเอาใหม่ดิ อ่ะ อัพหนึ่งขั้น อัพหนึ่งขั้น อัพหนึ่งขั้นไม่เป็นยังไงเนาะ เหมือน เหมือนจะ summon ผีอย่างเดียวเนาะ เหมือนจะแบบ ไม่เปลี่ยนปะ ไม่รู้ว่ะ ก็ลองอัพให้ตันก่อนแล้วกันเนาะ Summon Ghost Monster and Reduce Base เอช พี โอ้โห summon ผีแต่ว่าจะทำให้เลือดฐานเหลือแค่หนึ่ง ก็โอเคนะ จากที่เห็นเนาะ เหมือน เหมือนอัพขั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็คือแบบ เขาเรียกว่า summon เป็นผีเดินอย่างเดียวเนาะ เออ เดี๋ยวลองกด skill เลยแล้วกันเนาะ น่าจะมี active นะ เดี๋ยวผมเปิดไปก่อน มันบอกว่าจะ summon ปีศาจผีออกมาเนาะ จะแล้วก็จะทำให้เลือดฐานเหลือแค่หนึ่งนะ กดเลย โอเค เอาแขนหลุด แขนหลุด อ่า แล้วก็ล้มลงไปเลยนะ แล้วก็หายไปเลยเนาะ แล้วก็เลือดฐานเหลือแค่หนึ่ง อ๋อ นี่ไง สองหมื่นเอง โคตรน้อยเลย <laughs> สองหมื่นสองพัน อ๋อ น่า น่าจะอ้างอิง อ้างอิงจากเลือดฐานเราปะ ไม่รู้ว่ะ แต่เลือดแค่สองหมื่นเองนะ โคตรน้อยเลย เออ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าแบบมันจะโจมตี เขาเรียกว่าโจมตีไอ้นี่ได้ไหม เหมือนใน เอ เอ อ่ะ หรือว่าแค่แบบชนเฉยๆเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะขายเกมมี่ทิ้งไปก่อน เฮ้ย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  ไม่ ไม่ ไม่โจมตีว่ะ ก็คือแบบ ชนเฉยๆนะ เออ ก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าฮิเมโนะเนาะ ก็วางสูงสุดได้ที่สามตัวนะ ก็เดี๋ยวลองสรุปเลยแล้วกันเนาะ ก็ damage อัพตันของเจ้าฮิเมโนะเนาะ ก็จะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ เนาะระยะอยู่ที่ เก้า นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีของการ summon อยู่ที่ สิบสาม วิเนาะ ตีเป็นแบบซิงเกิลนะ อัพอ่าแล้วก็มี passive เป็น resist นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวลอง buff เลยละกันนะ buff เมอร์ลินก่อนเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ buff น้องไอ ปุ๊บ ก็โอเคเนี่ยพอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันนับหรือเปล่านะ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ เนาะระยะก็อยู่ที่ เก้า นะ ส่วน เอส พี เอ ก็อยู่ที่เท่าเดิมเนาะก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Himeno เนาะมันไม่ได้อ่า skill ผีอ่ะมันมัน คือมันไม่ได้อ้างอิงจาก damage เนี้ยมันน่าจะอ้างอิงจากเลือดฐานเรานะเออก็เดี๋ยวลองมาทดสอบกับเขาเรียกว่าเจ้าซิดเลยแล้วกันนะเออ ก็โอเคนะ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า Himeno นะ ก็เป็นหนึ่งในตัว summon ในเกมนี้นะ เออ ก็นั่นแหละ เจ้า Himeno เนาะมันอาจจะเป็นหนึ่งตัวที่มี mechanic ค่อนข้างน่าสนใจนะ แต่ว่ามันก็เป็นดาบสองคมเนาะ เพราะว่า skill มันอ่ะจะ น่าจะอ้างอิงจากเลือดฐานแหละ พอกดแล้วทำให้เลือดเราเหลือหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นน่าจะไม่เหมาะกับด่านที่มีเขาเรียกว่ามอน มอนที่มันโจมตีฐานเราได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าหาเอาไปเล่นเลยนะ เออ เอาไปลงอินหรือว่าด่านที่มันไม่มีมอนโจมตีฐานเราซะดีกว่านะ เออ ก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Himeno นะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเนาะว่าจะเป็นตัวอะไร ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บาย